มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้กล่าวถึงการที่ประเทศไทยได้มีการตรวจพบเชื้อ เอ เอส เอฟ หรือว่าโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรจากการเก็บตัวอย่างพื้นผิวสัมผัสที่โรงฆ่าสัตว์แห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมตรวจโดยห้องปฏิบัติการของกรมปศุสัตว์เพื่อยืนยันผลก็ได้มีความห่วงใยต่อเรื่องนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็สั่งการด่วนให้กรมปศุสัตว์รีบดำเนินการทันที อธิบดีกรมปศุสัตว์ก็มีการเร่งดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับในการหารือแล้วก็ทำความเข้าใจความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อควบคุมโรคให้สงบโดยเร็วโดยได้ประชุมคณะทำงานด้านวิชาการในการป้องกันควบคุมและกำจัดโรค เอ เอส เอฟ ในสุกรซึ่งจะประกาศเขตโรคระบาดและมีการควบคุมห้ามเคลื่อนย้ายในรัศมี ห้า กิโลเมตรรอบจุดที่พบโรคและรายงานแจ้งไปยังองค์การสุขภาพสัตว์โลกหรือ โอ ไอ อี ต่อไปครับโดยการดำเนินการต่างๆจะคำนึงถึงผลกระทบในทุกมิติอย่างรอบคอบเพื่อลดความเสียหายและผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการผลิตสุกรและเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดนะครับและก็พี่น้องเกษตรกรอย่าเพิ่งตระหนกตกใจโรค เอ เอส เอฟ นี้เกิดขึ้นเฉพาะในสุกรเท่านั้นไม่ระบาดติดต่อสู่คนนะครับ พร้อมกันนี้กรมปศุสัตว์ไม่เคยปกปิด เอ เอส เอฟ ในสุกรครับโดยดำเนินการเฝ้าระวังป้องกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่พบการระบาดของโรคในสุกรครั้งแรกในประเทศจีนจากนั้นก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมรับมือมาโดยตลอดสำหรับประเด็นเรื่องของเงินชดเชยนะครับเนื่องจากว่าโรคนี้ไม่มีวัคซีนและก็ยารักษาจำเพาะหากพบการระบาดของโรคในประเทศแล้วก็จะกำจัดโรคได้ยากก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างร้ายแรงที่ผ่านมากรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการเฝ้าระวังป้องกันมาโดยตลอดซึ่งหนึ่งในมาตรการที่ดำเนินการก็คือการลดความเสี่ยงโดยการทำลายสุกรที่มีความเสี่ยงสูงเพื่อป้องกันการเกิดโรคพร้อมกับชดใช้ราคาสุกรที่ถูกทำลายเพื่อป้องกันโรคด้วยนะครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ